กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็กล่าวคำว่าสวัสดี แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อครับเด้อพี่น้อง มา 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 มื้อนี้ได้ยำ <coughs> ปลาน้ำดอกไม้ ผมเอาไปต้มใส่หม้อแรงดัน ให้กระดูกมันเปื่อยเป็นคือจั่งไอ้ปลากระป๋องนะพี่น้อง แล้วมายำ ยำใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่นี่แหละ แล้วก็กินแกมกับตำแตงพี่น้อง มีผักกาดขาว มีหอมผักชี เอ้า พี่น้อง ลืมข้าวเหนียว โอ้ย ตาย ไปเอาข้าววันผิด โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง มากินข้าว ลืมกระติบข้าวเบิ่งดู ตาย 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 มา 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 พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเลยมื้อนี้ อุ้ย ตำแตงก็คักเด้อพี่น้อง ตำเอง จวด กินให้เบิ่งอันนี้พี่น้อง เปื่อยหดก้างหดกระดูกเด้ เรียบร้อยหมดแล้ว เลย แซ่บ แซ่บ ข้าวเที่ยงฮะ สิไปธุระ ลูกสาวชวนไปธุระ อำเภอกุยบุรีพุ้น กินปลานี่ก้างน้อยๆ หลายขนาดนั้น ทอดก็คือเก่าบ่เป็นตากิน เขาเจ้าสิไปขูดเอาแต่เนื้อไปทำไอ้ทอดมันไว้แล้ว แต่ผมได้สูตรมาแบบเนี้ย มีหม้อแรงดันเนี่ย สับเลยพี่น้อง กินได้หมด ส่ำปลากระป๋อง ถืกเปียกบักนาวพี่น้อง ส้มปิ๊ดเลย ลองเบิ่งพี่น้อง คือกันกับยำปลากระป๋องอะ เดี๋ยวมันสามตัว หมู่เอามาให้ หมู่ไปร้านเอ็กซเรย์ เอามาฝาก หลายมื้อแล้วบ่ได้กิน ใส่ช่องฟรีซไว้ สับหมดทั้งนี่เลยพี่น้อง ตัดแต่หัวกับหางออก ปลากระป๋องนี่เลยที่ท่านพี่น้อง คือกันเป๊ะเลย โอ้ กัดแต่ปากผมเนาะ วันกัดลิ้น มื้อก่อนกัดโป่งแก้ม มากัดลิ้น มื้อนี้กัดปากเลย แซ่บบ่ แซ่บคัก กินแบบน้อง เงียบพอแล้ว สุดยอดพี่น้อง ยำปลาน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ แม่นน้องเขาเจ้าเอิ้นซั่นพี่น้อง ปลาน้ำดอกไม้มันจะมีก้าง ก้างหลายพี่น้อง นี่แหละ ทางที่ดีที่ว่ากินง่ายสุดคือใส่หม้อแรงดันต้ม ให้กระดูกมันเปื่อยหมดเลย คือปลากระป๋องเลยพี่น้อง แล้วเราไปทำน้ำพริก ทำยำ ทำหยังได้หมดทีเนี่ย สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ก็มียำปลาน้ำดอกไม้กับตำแตง แกมผักสด แซ่บๆ มื้อนี้พี่น้อง ก่อนจากลาก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ